อุ้ยตัวงามเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ครับ โอ้เห็ดคูรูเลยครับผม อุ้ย งาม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  อุ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ อีสาน ตลุยแดก Channel ครับผมมาแล้วมาแล้วพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องลงทงหาอยากหากินครับผม มื้อนี้มาหาดักหนูครับ ไปนำไปเบิ่งเลยครับผม พ้อเราพี่น้อง อุ้ย หูใหญ่อยู่ครับ หนูกำลังโตงามๆแล้วครับเบิ่งตัวหูมันแล้วพี่น้อง อุ้ยทาง ทางแปลนเออเตอเลยครับผมอุ้ยว่าเป็นทางด่วนพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวผม ขออนุญาตใส่บ่วงจักหน่อยก่อนครับ เอาใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมองนี่ หนึ่งหลังครับผม สองหลังครับ สองหลังพี่น้องมองนี่ใส่ไว้สองหลังครับผม ไปนำไปเบิ้งเรื่อยๆพี่น้องครับผม พ่อคุยอีกแล้วครับผม มองนี่ใส่ไว้สองหลังคือกันล่ะพี่น้อง นี่หนึ่งหลังครับ มองนี่หลังหนึ่งพี่น้องครับผมอุ้ยหูเห็ดสินบึนเลยครับ เนี่ยแหละครับ มองที่ใส่พี่น้องโอ้ยแปลนเอิดเติด ว่าเป็นรถไฟล่างคูพี่น้องเอ้ยสวนกันสวนซานสวนซานเลยครับทางครับผม นี่แหล้วพี่น้องเหลือสองหลังสุดท้ายจิ จุ่มไว้นี่ละ ไม้บ่วงที่ใส่ไปแล้วครับผม ช่วงนี้บ่ได้ทายให้เบิ้งพี่น้องก็เลยย้อนมาทายมองไม้ให้เบิ้งครับ สองหลังสุดท้าย ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สองหลังสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือกงอยู่อันนึงครับ เดี๋ยวเลาะหาใส่กงมันก่อนพี่น้องบัน สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง ลมหนาวพัดมาวีวีครับผมเย็นใจจ้อย ก็ กำลังดีแล้วครับอากาศก็กำลังดีพี่น้องก็บ่ถือว่าหนาวแห้งครับผม เช้านี้ก็มาหาเลาะยามบ่วงดักหนูครับมือว่านมาใส่ไว้กับพานปินเพิ่นเหรอพี่น้อง มือคืนนี้บ่ได้ยามเลยครับ เออก็เลยล่อมายามตอนเช้าเที่ยเดียวครับผมไปนำพานปินเพิ่นไปยามครับผมพี่น้อง ไปพี่น้อง นำพานปินเพิ่นไปเบิ้งครับ ยามหลังแรกครับผม สิหมานคือบ่หมานพี่น้องเมื่อเนี่ย ฮะ เอ้า บ่วงหายว่าสั้นครับ พานปินว่าบ่วงหายพี่น้อง
อยู่ในน้ำ
โอ้ โอ้ยไปแม่นหมูปูจูอยู่ในน้ำครับผม โอ้
งูลงน้ำตัวนี้
อุ้ย ปัดโทษไปแม่น พันบักไงเลยครับ ตกน้ำพี่น้อง หลังแรกกระหมานแล้วครับผม เอา เก็บไปเรื่อยๆครับ หลังแรกกับเขาท่าแล้วครับผม
หนูน้อยหนูน้อย
เอาให้พานเพิ่น จัดการใส่ถุงพี่น้อง นำเพิ่นไปเรื่อยๆครับผม พานปินเพิ่นว่าเอาอีกแล้วครับผม โอ้ยฝุ่นเพิ่นยางก่อนครับผมโอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยนำมาบ่ท่านเพิ่น
สองสอง
เพิ่น สองเลยบ่ครับ
โอ้ยสอง
โอ้ยหมานแล้วครับหมานแล้วมื้อนี้หมานแล้ว นี่แหละครับ หนูท้องขาวนี่แหละ เออหนูเอียงก่อนหนูสุพรรณมาสั้นครับเออหนูสุพรรณพี่น้อง เอา สองตัวครับมองเนี่ย โอ้ยยางมาบ่ท่านเพิ่นเพิ่นห้องเอื้อนมาครับผม เอา จัดการใส่ถุงเลยครับบานโอ้โตกำลังงามครับ นี่ละ มีตัวรุ่นนี่ละโอ้ดินคุงยงคุงยงโอ้ยังสิไปต่ออยู่พี่น้องไงบาน เอาให้พานปินเพิ่นจับใส่ถุงครับผม พานปินเพิ่นให้ มาดักหนูนี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นเอาเบ็ดมาติดติดมือมานำครับผม ใส่ไว้จัก สิบกว่าหลังนี่แหละครับ เพิ่นว่าเอาแล้วดินบัวบัวเลยว่าสั้นครับผม
แม่นเบิ่งก่อน
หลังเนี่ย เออ ขึ้นเบิ่งดู ก็ได้ยินเสียงอยู่ดอกว่าย่างมาบางหันก็ได้บ่แม่นโอ้ยบ่แม่นโอ้ยไงอยู่อยู่นี่ หั่นน่ะตีงึกงักงึกงักอยู่พี่น้อง
เห็นอยู่ติ เห็นตัวเลยติ
เออมามาดึงขึ้นมาโอ้ย ตัวงามเลยครับ มาดักหนูเลยนะพี่น้องเอ้ยพานปินเพิ่นเอา เบ็ดมานำครับเพิ่นเห็นคว้างเป็นตัวมีป่าหลายเพิ่นเลยติดเบ็ดสายมานำครับผม
เฮ้ย
พุ่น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  โอ้ยเบิ่งเอ้ยพี่น้องโอ้ยพุ่น โอ้ยลากขึ้นมาลากขึ้นมา โอ้มันดิ้นดิ้นเหรอมึงนึงหันไหมไปยังไงล่ะ
ไอ้ระเบียด
งุกงักงุกงักอยู่แมงนึงหัน
รถละติโอ้พี่เบียดที่พี่ คนละทางโอ้ ตกน้ำวะ
โอ้ บักใหญ่เลยครับผม
อ่า
โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ แกะออกแกะออกยกให้พี่น้องเขาเบิ่งดูบุ้ย
เดี๋ยวหาสายก่อน
พี่น้องเอ้ยงามเลยครับตัวนี้ นี่แหละครับขันขึ้นซื้อว่าผ่านแล้ว ขันลงทงลงทาแล้ว พกมาหมดแหละครับ บ่ว่าสิมาดักบ่วงหนูกับพกเบ็ดมาพร้อมพี่น้อง พ่อมองใส่งามๆก็ใส่เลยว่าซั่น โอ้ยตัวงามเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ครับ
โอ้ดีตัวบรุษได้กิน
โอ้ เฮ็ดคูรูเลยครับผม อุ้ย
นะงามบ่
งาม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  โอ้ อ๋อยกโชว์พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยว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 หดงาก่อน
เบิ่งดูเนี่ย
งาหลายหดอ่ะ อ๋อ
เอายกขึ้นอีกจังหน่อยเนี่ยให้พี่น้องเพิ่นเห็นได้ไหมโอ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอาบานให้พานปินเพิ่นใส่ถุงพี่น้องเดี๋ยวมันเสีย หลุดก่อนเหลือหน่อยเดียวก็หลุดแล้วครับ เกือบแม่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาให้พานปินเพิ่นจับใส่ถุงครับผม มาพี่น้อง ยามบ่วงหนูสนน้ำชายทางครับผมบาน มาลุ้นเบิ่งครับ หลังแรกพี่น้องหลังแรกมองข้างข้างครับ เอ้า ใส่ไว้ทั้งไหนเนาะบ้านพี่น้องเลยบ่วงคือบ่เห็น คือเห็นต้นไม้ครับ โอ้ยพุ่นบ่วงล่มพี่น้อง คือบ่มีหยังติง บ่วงล่มครับผม ยังมีหยังบ่ครับ โอ้คืออยู่ซื่อๆ โอ้โอ้ยได้อยู่ครับผมได้อยู่พี่น้องโอ้ยบ่เห็นดินครับอ้าว งามงามพี่น้องครับผม ได้แล้วครับ หลังแรกของน้ำชายทางพี่น้อง ตัวแรกหลังแรกครับผม ทั้งนี้ พลาดครับ บ่มีหยังเลยครับ พลาดพี่น้อง นี่ครับพลาดบ่มีหยังแลนผ่านเลยครับผม อ๋อพี่น้อง มีได้มีพลาดแน่ละครับ โอ้ย อึ๊บ
โอ้
ฮะ
หนูอิหยังกัน
บ้าน จุ่มสุดท้ายแล้วพี่น้องบ่วงครับผม อุ้ยทางว่าเป็นทางด่วนพี่น้องเอ้ยมิดซีรีครับ โอ้ย ตั้งเทเลเทเลคือเก่าพี่น้อง
บ่มีหนูพานเลยนะ นี่เลย
โอ้ยเป็นต้นรุ่นครับครับ
เอาไปกินหมดแล้วเสีย
เออ ทางเปลี่ยนเติดพี่น้องเอ้ยบ่มีหนูผ่านเลยครับ อ๋อได้แน่พลาดแน่ไปสละพี่น้องครับผม สรุปผลตอนเช้าพี่น้อง อุ้ยก็บ่หมานปานใดหรอกครับก็พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้อง ปลาคอสองโตครับ หนูหาโตพี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่ครับ พอได้ออมพอได้ปนนี่แหละพี่น้องครับผม อุ้ยขีตะเวนก็กำลังขึ้นครับ สวยแล้วพี่น้อง อ๋อคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ